นี่ครับ นี่นะครับ บูทตัวใหม่จะเป็นตัวนี้นะครับสำหรับชุดยิงตัวนี้นะครับ อ่ามันก็จะมีโอลิงอยู่ด้านใน สำหรับสวมทองเหลืองนะครับ อันนี้ด้านใน ระยะบูทเท่าเดิมนะครับแต่ว่าระยะครอบลำนี้มันจะเปลี่ยนเพราะว่าบูทจะยาวกว่าเดิม เข้าไปอย่างนี้นะครับ คือ ผมทำผมทำบ่าตัวเนี้ยก็คือ ไม่ไม่ได้เผื่อเยอะนะครับ ไม่เยอะบางทีลำทองเหลืองเขารีดมามันอาจจะ โตบ้างเล็กบ้างนะฮะ ถ้าเกิดโตมากๆมันก็อาจจะยัดเข้าก็อาจจะฟิตนะครับนี่นะฮะ ตอนนี้ก็คือแบบยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ล้าง ฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งปลายแต่ฝั่งรังเพลิงบางทีทำ <coughs> ทำไอ้เนี่ยทำรังเพลิงแล้วมันจะบวมขึ้นมาก็ต้องทำบ่าล้างอย่างนี้ฮะ แต่บางค่ายเขาทำ เป็นสว่านจิ้มเข้าไปเลยมันก็จะไม่บวมแต่ผมทำผมลองทำผมใช้ reamer จิ้มเข้าไปนะฮะมันก็เลยจะบวมผมก็เลยล้าง แต่ว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ไม่ได้ล้างนะครับ มันก็จะเข้าคือผมเผื่อไม่เยอะฮะมันก็คือเข้ามันก็จะฟิตนะฟิตพอดีคือนะไม่โยกไม่อะไรนะมันคือจะฟิตพอดี นี่ฮะ เป็นตัวใหม่นะครับ